สวัสดีค่ะ มาพบกับกินแซบนัวกับสาวหวึ่งติ๊งติ๊ง <laughs> มื้อนี้พามากินสตรอเบอรี่ค่ะ ทุกคน ได้สตรอเบอรี่มาจากตลาดบ้างพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ องปงเองเปงอยู่ สตรอเบอรี่นี่ ถ้ามันเลยฤดูมันแล้วมันก็บ่แซ่บเด้ค่ะ นี่กำลังได้หน้ามันพอดี ฤดูกาลมัน มารับวิตามินซีแต่เช้า นะจ้า ประโยชน์เพิ่นก็มีหลายอย่างอยู่เด้พี่น้อง ลดเบาหวานก็ได้ แล้วก็ลดความดันเนาะ ลดคอเลสเตอรอล ประโยชน์หลายอีหลีค่ะ บำรุงพวกที่จะเป็นโรคหัวใจอ่อนๆ ก็กินทุกมื้อ มื้อละหน่วยสองหน่วยก็ดีค่ะ ต้านมะเร็งได้พร้อมเด้พี่น้อง ประโยชน์หลายแฮง แล้วก็สวยพร้อม <laughs> กินแล้วก็สวยเหมือนสตรอเบอรี่ค่ะ หวานค่ะ เด้อพี่น้อง มารับวิตามินซีนำสาวหวึ่ง โอ้ย พุ้นนะ <laughs> ใส่แจ่ว เฮ็ดพริกเกลือไว้ หน่วยบักใหญ่นึงค่ะ ส้มๆ หวานๆ เนาะ ลองดู แซ่บค่ะ พันธุ์เพิ่นน่ะ พันธุ์ 80 เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> สาวหวึ่งเคยไปเชียงใหม่เนี่ย ขับรถไปตามทางเนาะ เพิ่นก็เขียนสตรอเบอรี่ 80 80 สาวหวึ่งก็ว่า อุ๊ย จอดซื้อสตรอเบอรี่กันนะ โลละ 80 บาท ว่าซั่น <laughs> พอข้อยลงไปแล้วพี่น้อง สตรอเบอรี่ 5 กิโลค่ะ ซั่นว่า เพิ่นเลยว่า โลละ 350 ค่ะ อ้าว ไม่ใช่ 80 หรอคะแม่ค้า สาวหวึ่งว่า อ๋อ อันนั้นพันธุ์มันค่ะ <laughs> โอ้ย ข้อยละอยากอายเพิ่น ข้อยก็นึกว่ามันโลละ 80 ข้อยก็สิซื้อมาฝากหมู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเอานำเพิ่นโลเดียว <laughs> เอาพอได้กินซะก่อน <laughs> สตรอเบอรี่ 1,080 <laughs> บ่แม่นโลละ 80 สีสันสวยงามมากเลย สีเพิ่นออกแดงๆ แก้มของเธอจะแดง กินเข้าไปแล้วแก้มก็สิแดงคือสตรอเบอรี่ติ๊งๆ นี่แหละจ้ะ <laughs> แจ่วนางก็บ่ธรรมดา นัวแฮงค่ะ <laughs> บ่ได้เฮ็ดแจ่วหวานนะคะ ใส่อันยายชูพร้อม <laughs> สีสันสวยงามมากเลย เบิ่งความฉ่ำของเพิ่น ติ้วดิวติ้วดิว สวยมากเลยค่ะ ประโยชน์ก็หลายเนาะ ทั้งงามพร้อมในสตรอเบอรี่ <laughs> สีสันสวย เลิศค่ะ แจ่วนัวนัว <laughs> หน่วยใดก็งามค่ะ อยากไปเห็นสวนเพิ่นเนาะ ก็สิอู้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 สิแหม สะออน บ่ได้ไปโดนแล้ว เชียงใหม่อะ เพิ่นปลูกนำข้างทาง โอ้ย สุดลูกหูลูกตา อากาศอันเพิ่นก็ได้เนาะ มันก็ออกมาสวยงาม มันบ่ฮ้อนเนาะ เพิ่นก็สิมักความเย็นเด้นี่เพื่อนๆ เนาะ เพราะว่าอยู่เชียงใหม่มันงามแหม แถวเชียงใหม่เชียงราย ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยเนาะ กินบัดใดก็แซ่บ <laughs> วิตามินซีมีประโยชน์ ฝากให้พี่น้องติดตามด้วยนะคะ กินแซบนัวกับสาวหวึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ มื้อนี้สาวเหลือหน่อยขออำพาลาจากไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันใหม่นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย